ตัวที่สองนะคะจะเป็นตัวที่ชื่อว่าตัว Lupeol นะคะ ตัวนี้จะได้มาจากตัว eggplant หรือว่าสารสกัดจาก มะเขือยาวมะเขือม่วงพวกนี้นะคะ โดยตัว lupeol นะคะจะมีอยู่ด้วยกันสามตัวนะคะ ด้วยกันก็คือจะเป็นซีรีส์ ห้าสิบ พี บี จี ตัวนี้ก็ละลายน้ำนะคะ มีเป็น oil ที่อยู่ในตัว เอ็ม ซี ที แล้วก็เป็น eggplant extract นะคะ โดยเปอร์เซ็นต์ที่เป็น บี จี แล้วก็ oil นะคะ อันนี้จะมีส่วนประกอบของ lupeol ที่ ห้าสิบ พี พี เอ็ม เช่นเดียวกันนะคะ แต่ก็จะแบ่งไปว่าเป็นละลายน้ำแล้วก็ละลาย oil นะคะ แล้วก็ตัว eggplant extract เนี่ยจะมี lupeol ที่ หนึ่ง พี พี เอ็ม นะคะ เป็นส่วนประกอบ โดยที่ lupeol นี้นะคะ เขาก็เป็นโครงสร้างของซาโปนินชนิดหนึ่งนะคะ ที่ เรียกว่ามี ส่วนสำคัญ มีประสิทธิภาพต่อร่างกายค่อนข้างหลายอย่างนะคะ โดยสิ่งที่เขานำมาใช้กับ skin เนี่ยจะเป็นเรื่องของ anti acne หลักๆนะคะ ซึ่งเขาจะช่วยทั้งสามเรียกว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดสิวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอ่อเรื่องแรกนะคะ เป็นลดเรื่องของการหลั่งเซบัมนะคะ ในผิวก็คือช่วยลดเอ่อทำให้ควบคุมความมันบนผิวทำให้มันมันน้อยลง เรื่องของการเกิดสิวก็จะน้อยลงตามไปด้วยนะคะ อันนี้ test ที่ ห้าถึงยี่สิบ ไมโครโมลเนาะจะเห็นว่าที่ ยี่สิบ ไมโครโมลนะคะ ก็สามารถช่วยลดเรื่องของการหลั่งเซบัมบนผิวได้ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของการหลั่งไขมันนะคะ อย่างที่ทราบว่าไขมัน บนหน้าเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายชนิด เขาก็ test ทุกอันเลยนะคะ ก็พบว่าตัวที่เป็น lupeol เนี่ยก็สามารถลด กลุ่มของ ไขมันหรือว่าเซบัมแต่ละชนิดนะคะ ก็คือลดได้ทุกอันเลยเนาะ แล้วก็ช่วยลดเรื่องของ การอักเสบนะคะของผิวที่เกิดจากกลุ่มของ P acne พวกนี้ได้ด้วยนะคะ ช่วยลดการอักเสบของสิวนะคะ อันนี้ใช้ test ที่ความเข้มข้นเท่ากันนะคะ ห้าถึงยี่สิบ ไมโครโมล test ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนะคะ อันนี้ผลก็คือเขาช่วยลดการเกิดการอักเสบที่เกิดจากตัว P acne ได้นะคะ แล้วก็สามารถไป ยับยั้งการเติบโตของตัว P acne ได้นะคะ โดยถ้าเป็น negative เลยเนี่ยต้องใช้ปริมาณของตัว lupeol ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ไมโครโมลนะคะขึ้นไป ส่วนอื่นๆนะคะก็ positive บ้างแต่ก็ช่วยทำให้ตัว P acne เนี่ยลดลงได้นะคะ อันนี้ก็ช่วยลดเรื่องของสิวได้ โดยที่แอปพลิเคชันเขาก็สามารถ ใส่ได้ในทุกสูตรเลยนะคะ อย่างที่เห็นว่ามันจะมีทั้งละลายน้ำละลาย oil แล้วก็หรือว่าเป็น extract นะคะ หลักๆ lupeol ก็เน้นเป็นตัวที่เป็น anti acne ที่มาจากธรรมชาติ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงนะคะตัวนี้